เมนูต่อจากคลิปด้านบนที่เห็นว่าไปตลาดมานะ
มาดูกันว่าเป็นเมนูอะไร
เริ่มจากการละลายเกลือแล้วก็นำผักบุ้งที่หั่นเตรียมไว้นำลงไปแช่เพื่อไม่ให้เขาดำนะคะทุกคน
ต้มน้ำให้สุกเดือดแล้วก็นำผักบุ้งที่เราแช่ไว้ลงไปลวกค่ะเขาสุกง่ายค่ะเขาสุกแล้วเราก็นำลงมาแช่ไว้ในน้ำเย็นพักไว้ค่ะ
พอ ต่อมาเครื่องปรุงหลักก็คืออันนี้เลยเป็นตัวแม่นะคะทุกคน
ตัวแม่หมายถึงเป็นเครื่องปรุงหลักที่ต้องใช้นะคะ
ส้มมะขามเปียกนั่นเองเรามาเริ่มกันเลย
เคี่ยวให้เขาอยู่ตัวกะทิจะเป็นอะไรที่หอมมากๆ
อยู่ตัวก็หมายถึงเขาพร้อมที่จะเป็นน้ำแกงแล้ว
เทพริกแกงที่ละลายน้ำไว้
ละลายน้ำเพื่อความสะดวกในการเทพริกแกงนะคะ
มาถึงขั้นตอนนี้รู้สึกเสียใจมากเพราะอะไรรู้ไหม
เราลืมรวนเนื้อ
รวนให้สุกแต่ไม่เป็นไร
ไปต่อค่ะเทหางกะทิแล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศต่างๆตามคลิปเลยนะ
ลูกมะกรูดคือผลมะกรูดเลยแล้วก็ใบมะกรูดแล้วเป็นไงตัวแม่ที่บอก
น้ำส้มมะขามเปียกเป็นเครื่องปรุงรสหลักๆเลย
มาแล้วตัวนางเอกของเรื่อง
ก็คือผักบุ้งที่เราพักน้ำเย็นไว้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะทุกคน
เรียบร้อย